รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เอชา ชา เฮ้ย คุณพระช่วยศิลปะวัฒนธรรม คุณพระคำประวัติศาสตร์และตำนานไทยคุณพระเชิญพวกเราเราลูกหลานมองเห็นและจดจานให้คุณพระช่วยเมืองไทย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุณพระช่วยนะครับรายการซึ่งรวยในเรื่องวัฒนธรรมครับผมนะฮะช่วงนี้คือช่วงของภูมิปัญญาไทยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องมหาวิทยาลัยแห่งแรกของเมืองไทยครับนั่นคือ Chulalongkorn University คุณทอด
โอ้โหคุณแท่งครับในนามของคนที่เรียนจบที่นั่นปลื้มวันนี้ว่าคุณพระชื่อวันนี้นะครับเป็นนิสิตปัจจุบัน
ครับ
แล้วนิสิตอดีต แต่แต่เขาว่าใครที่จบจุฬาไม่มีวันเอาจุฬาออกจากใจอยู่ในใจตลอดเวลาจะมาเล่าให้เราฟังวันนี้ว่า Chulalongkorn
วันนี้คุณพระเชี่ยวมาเป็นทีมเลยนะฮะ
เออ
ครับน้องๆจากรั้ว Chulalongkorn University สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับก็เท่าที่เห็นก็ เอ่อมหาลัยนี้เขารับเฉพาะนางฟ้าเหรอครับ
รับทุกคนค่ะ
รับทุกคนนะ แต่แต่ละคนก็ โอ้ลงว่าเข้ามหาลัย Chulalongkorn ได้ก็ต้องเป็นคนใฝ่เรียนนะครับเท่าที่มองมองอยู่ผิดสังเกตหนึ่งก็นี่นะฮะชนะเลิศกุลสตรีไทยนะครับปีสองพันห้าร้อยเท่าไหร่ครับห้าสิบห้านะฮะปีนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ
น้อยน้อยท่านยืนเลยครับนางสาวไทยนะฮะปีอะไรครับผม
สองพันห้าร้อยห้าสิบสามค่ะ
ห้าสิบสามนะครับโอ้ บอกมีนิสิตนี่คือนิสิตปัจจุบัน นิสิตเก่าที่จบไปแล้วนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ถามนะฮะ ยังหน้าเด็กเลยครับเนี่ย
ครับจิตใจยังเด็กอยู่เสมอครับ
เรียนจบไปแล้ว
ครับ
ยังแวะเวียนมาที่มหาลัยไหมครับ
โอ้ยมาบ่อยครับมาบ่อย
มาหาครูบาอาจารย์หรือมาหาน้องๆครับ
มาหาน้องๆฮะ คือเราเป็นห่วงเป็นใยกันครับสายเลือดอยู่ในนั้นแล้วก็มาหาครูบาอาจารย์ด้วยครับ
เรื่องราวของ Chulalongkorn University มหาวิทยาลัยแห่งแรกของสยามจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้ช่วงหน้าครับ
ที่นิสิตจุฬาทุกคนได้สั่งสมตั้งแต่ปีแรกนะครับก็คือคำว่าเกียรติภูมิจุฬาคือเกียรติในการรับใช้ประชาชน
มาถึงช่วงคุณพระโชว์น้องๆนิสิต Chulalongkorn University จะมาร่วมจารึกเรื่องราวมหาวิทยาลัยแห่งแรกกับคุณพระช่วยครับ
ถามหน่อยครับ ความเป็นมาของมหาวิทยาลัยแห่งแรกของเมืองไทยที่มาเป็นไงครับ
ครับ Chulalongkorn University นะครับถือเป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งแรกของประเทศไทยครับถือกำเนิดมาจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งภายหลังต่อมาเนี่ยด้วยความที่ระบบราชการในสมัยนั้นขยายตัวมากยิ่งขึ้นก็เลยได้พระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเช่นเดียวกันนะครับเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนมหาดเล็กครับ
มหาวิทยาลัยแห่งแรกของไทย Chulalongkorn University ถือกำเนิดขึ้นจากโรงเรียนสำหรับฝึกวิชาข้าราชการฝ่ายพลเรือนที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้ก่อตั้งขึ้นภายในพระบรมมหาราชวังเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำริจะขยายการศึกษาในโรงเรียนเพื่อให้ผู้ประสงค์จะศึกษาขั้นสูงได้เข้าเรียนอย่างทั่วถึงกันจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาขึ้นเป็น Chulalongkorn University เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า โดยใช้เงินทุนที่เหลือจากเงินบริจาคจากราษฎรเพื่อสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์พระบรมรูปทรงม้าจำนวน เก้าแสน กว่าบาทใช้สร้างอาคารเรียนบนที่ดินในเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครโดยได้รับพระบรมราชานุญาตให้ใช้ตราพระเกี้ยวเป็นสัญลักษณ์ประจำมหาวิทยาลัยหลังจากที่ Chulalongkorn University ได้สถาปนาขึ้นเป็นแห่งแรกในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า มีมหาวิทยาลัยที่สถาปนาขึ้นถัดมาตามลำดับเช่นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และอีกสามมหาวิทยาลัยในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก อันได้แก่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลและมหาวิทยาลัยศิลปากรผู้ที่เข้าศึกษาใน Chulalongkorn University เมื่อแรกเริ่มใช้คำว่านิสิตสำหรับนิสิตชายและนิสิตาสำหรับนิสิตหญิงต่อมาจึงได้เปลี่ยนเป็นคำว่านิสิตเพียงคำเดียวและใช้เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนิสิตเป็นภาษาบาลีแปลว่าผู้อาศัยกับอุปัชฌาย์เนื่องจากในสมัยนั้นการคมนาคมยังไม่สะดวกผู้ที่มาเรียนส่วนใหญ่จำเป็นต้องพักอาศัยที่หอพักของมหาวิทยาลัยจึงเรียกว่านิสิตปัจจุบันมหาวิทยาลัยที่ใช้คำว่านิสิตเรียกผู้เรียนได้แก่ Chulalongkorn University มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธมหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยบูรพามหาวิทยาลัยมหาสารคามและมหาวิทยาลัยทักษิณส่วนคำว่านักศึกษาเริ่มใช้ครั้งแรกสมัยก่อตั้งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยเปิดไม่มีหอพักให้ผู้เรียนจึงสร้างคำใหม่ขึ้นเพื่อใช้เรียก เก้าสิบห้า ปี นับจากแรกเริ่มสถาปนาเป็น Chulalongkorn University ปัจจุบันมีการเรียนการสอนทั้งสิ้น สิบเก้า คณะ สาม วิทยาลัย หนึ่ง สถาบัน และ หนึ่ง สำนักวิชา เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศ สมฐานะที่เป็นพระบรมราชานุสาวรีย์เฉลิมพระเกียรติแห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช ผู้พระราชทานกำเนิด Chulalongkorn University
สิ่งแรกที่ผมชอบมากเลยนะครับเพิ่งเห็นนะฮะก็คือการ แต่งกายนะครับเครื่องแบบนิสิตที่ถูกต้องนะฮะเดี๋ยวน้องๆสองท่านยืนนะครับนี่นี่คือคือเอ่อชุดชุดอะไรครับ ชุดเอ่อเรียนประจำหรือว่าอะไรฮะ
ค่ะชุดนี้นะคะเป็นชุดของทูตจุฬาวิชาการนะคะค่ะจะเป็นลักษณะสอบยาวลักษณะนี้นะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับนิสิตทั่วไปนะคะจะเป็นลักษณะเช่นนี้นะคะจะเป็นค่ะกระโปรงพลีทค่ะหรือว่าจะเป็นพลีทลักษณะสั้นแต่คลุมเข่านะคะ
คลุมเข่านะฮะ
คลุมเข่าค่ะ
ดูแล้วอย่างนี้น่าชื่นใจนะครับเพราะบางสถานที่อันนี้เราไม่ได้ว่านะเชิญเชิญครับบางสถานที่ก็ สั้นด้วยแล้วก็ผ่าด้วยนะฮะ ถ้าเป็นข้อสอบแล้วก็เปิดเผยหมดเลยนะฮะ ครับฝ่ายฝ่ายผู้ชายก็จะมีการผูกเนคไทนะครับโอ้โห
คุณเท่งตอนเราเรามาเมืองไทยใหม่ๆเรามาเรียนที่ Chulalongkorn เพราะว่าจากต่างประเทศนะมุมมองคือว่าในด้านที่อยากเรียนคือพืชผลสมุนไพรพื้นบ้าน ขึ้นชื่ออันดับต้นๆของโลกคือคือการวิจัยของคณะเภสัชที่ Chulalongkorn University แล้วมาถึงเราอึ้งว่าระบบการศึกษาอาจารย์รัก เรียกเรียกนิสิตว่าลูกคลอดทุกคนก็เหนื่อยนะครับคนเยอะมากนะครับที่
นอกจากกิจกรรมด้านวิชาการและมีกิจกรรมอื่นๆอีกใช่เลยครับ
ก็จะมีงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์อันนี้จัดขึ้นมาครั้งนี้นะครับจัดขึ้นเป็นครั้งที่หกสิบเก้าแล้วครับพี่เท่ง
ครับผมผมดูประจำก็จะมี
ก็จะมีการ
การล้อเลียนการเมืองนะฮะ
จะเป็นวันที่ระลึกวันทรงดนตรีอย่างนี้ครับสำหรับงานด้านวิชาการนะครับพวก Chulalongkorn University ก็มีงานจุฬาวิชาการครับซึ่งจัดขึ้นทุกๆสามปีนะครับก็จะเป็นงานที่นำเสนอผลงานของคณาจารย์บุคลากรและก็นิสิตครับ
งานจุฬาวิชาการนะครับจัดปีแรกเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับนับตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้ก็สี่สิบปีแล้วล่ะครับ
สำหรับงานจุฬาวิชาการในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นภายใต้แนวคิดเสาหลักแห่งปัญญาสืบราชมรรคาพัฒนาแผ่นดินครับ
ค่ะและในปีนี้นะคะงานจุฬาวิชาการค่ะจะจัดขึ้นพฤศจิกายนนี้นะคะซึ่งเราจะเปิดให้ชมมหาวิทยาลัยของเรานะคะตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึงหนึ่งทุ่มนะคะ
ที่สำคัญมีข้าวกล่องทานไหมฮะ
มีมีของน้องๆไปแย่งกินได้
ไปแย่งโอ้ไปแย่งนะฮะ
ถูกแล้วผมจะเอากลับบ้านด้วย
โอ้ คนนอกอ่ะ คนนอกจะเข้าไปดูได้ไหมเข้าไปศึกษาได้ไหม
ได้ค่ะเพราะว่างานนี้เป็นงานที่จัดขึ้นสำหรับบุคคลทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ
เข้าไปไม่ดูได้ไหมฮะไปดูนิสิตได้ไหมครับ ขอถามรุ่นพี่ก่อนได้
ชีวิตผมที่เข้ามาจุฬาเนี่ยผมเริ่มต้นแต่อย่างนั้นจริงๆพี่ เรามาจุฬาวิชาการเพื่อดู น้องๆอย่างมีวิชาการ
อ๋อ
นึกถึงบริษัท Workpoint เองคุณ
วุกพอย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  พูดอังกฤษไม่ใช่ไม่พยายามจะพูดเลยนะ
ผู้นำของครับเดี๋ยวจะเก็ตนะอีกสองอาทิตย์ มีคุณปัญญามีคุณ
ประภาส
ครับถ้าพูดถึงอัตลักษณ์หรืออะไรที่เราถือไว้ในใจเมื่อเรียนจบจุฬาในมุมมองของนิสิตเก่า
ผมเชื่อว่า สิ่งหนึ่งที่นิสิตจุฬาทุกคนได้สั่งสมตั้งแต่ปีแรกนะครับก็คือคำว่าเกียรติภูมิจุฬาคือเกียรติในการรับใช้ประชาชนคือเราพบว่ามันมันมีมากกว่าวิชาการความรู้ ไม่ว่าคุณจะเรียนศาสตร์ทางด้านศิลป์ทางด้านวิทยาศาสตร์หรือจะเป็นศาสตร์ทางด้านนิเทศศาสตร์ศึกษามวลชนอักษรศาสตร์อะไรพวกนี้ครับแต่ว่าสิ่งที่ทุกคนได้มาคือ การแบ่งปัน การทำเพื่อผู้อื่นทุกๆครั้งที่ทำปุ๊บเราจะมีความรู้สึกว่าเราอยากให้เขาได้ประโยชน์มากกว่าตัวเราเองผมว่านี่คือสิ่งที่มันเหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจที่มหาลัยเราสอนมา
เอาละครับทั้งหมดนี้ต้องขอขอบคุณฮะน้องๆจากรั้วจุฬาครับขอบพระคุณครับผม